วันอาทิตย์ที่ 13 ธันวาคม สมณะ 5 รูป คนวัด ชาวชุมชน และเด็กนักเรียนสัมมาสิกขา ไปร่วมงานทำบุญส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ ที่บ้านคุณวันวิมลรัตนวิสิทธิ์กุล อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมา งานนี้มีการใส่บาตร แสดงธรรมก่อนฉัน และเลี้ยงอาหารมังสวิรัติด้วย วันอาทิตย์ที่ 14 ธันวาคม คุณพัชรีบ้านระดมบุญ อำเภอปากช่อง พานักศึกษา สถาบันการเรียนเพื่อปวงชน มหาวิทยาลัยชีวิต จำนวน 13 คน มาศึกษาดูงาน วิถีชีวิตเศรษฐกิจพอเพียง ที่พุทธสถาน Sima Asoke เรียนรู้การทำเกษตรอินทรีย์ ใช้วัตถุดิบที่มีอยู่ในพื้นที่ ไม่ต้องใช้เงินทอง สถาบันขยะวิทยาด้วยหัวใจ ชุมชน Sima Asoke ขณะนี้ได้มีผู้บริจาคข้าวของที่เกินความจำเป็น หรือไม่ใช้แล้ว มาสมทบเรื่อยๆ เช่น คุณเสกสรร อดีตอาจารย์วิทยาลัยเทคนิคนครราชสีมา นำหมวก รองเท้า และถ้วยรางวัลจากการแข่งขันกอล์ฟมาบริจาค คุณผ่องพันธ์วัฒนกุล นำเสื้อผ้า เครื่องใช้ไฟฟ้า ตู้ และอีกหลายๆอย่าง เพื่อช่วยกันลดละขยะในชีวิตประจำวัน สถาบันขยะวิทยาด้วยหัวใจ ชุมชน Sima Asoke พร้อมที่จะรับบริจาคสิ่งของที่เกินความจำเป็นในชีวิตประจำวัน สนใจบริจาคได้ที่พุทธสถาน Sima Asoke จังหวัดนครราชสีมา ให้นึกถึงความตายทุกลมหายใจ วันพฤหัสบดีที่ 17 ธันวาคม มีงานฌาปนกิจศพ นายนิพัฒน์ได้มงคล เสียชีวิตด้วยโรคกล้ามเนื้ออ่อนแรง ซึ่งเป็นญาติกับคุณสุกัญญาหวังเจริญทวีกุล หรือป้าอิท ที่ดูแลผู้ตายมาตั้งแต่เริ่มป่วย ประวัตินายนิพัฒน์ได้มงคล จบมัธยมศึกษาตอนปลาย จากโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัย มีความสามารถด้านภาษาอังกฤษ เคยทำงานด้านบัญชีของโรงแรม เป็นเจ้าหน้าที่ห้องเสียงและวิทยากร ด้านพลังงานที่โครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ วังน้ำเขียว